ไปทางนู้นก็มีแต่ 709 ไปทางนี้ก็มีแต่คนพูดเลข 709 วันนี้มาดูดีกว่าครับว่าเลข 709 ตัวเลขเนี่ยมันมีความหมายว่าอะไรนะครับผม ครับสวัสดีครับวันนี้ผมจินจากช่อง JinnDHR นะครับแล้วก็ วันนี้เราจะมาพูดเรื่องของเลข 709 นะครับผมเลข 709 นั่นเองทำไมมันถึงสำคัญขนาดนั้นทำไมทุกคนชอบพูดถึงเลขนี้กันจังเลยเนี่ยฮะ มาเรามาดูกันดีกว่านะครับแต่ก่อนที่จะไปถึงตรงนั้นนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับโอ้กด subscribe นี่จะเป็นกำลังใจให้ผมมากสำหรับใครที่กด sub แล้วก็อย่าลืมส่งไปให้เพื่อนแชร์ไปให้เพื่อนสามารถกด sub เพิ่มได้นะครับ sub ยิ่งขึ้นผมยิ่ง โอ้โหอุ่นใจมากครับผม กลับมาเข้าเรื่องกันดีกว่าเลข709นะครับมีคนพูดถึงเลข709กันเยอะมากครับทั้งอาจจะรู้จักผมหรือไม่รู้จักผมเนี่ยทุกคนจะพูดถึงเลข709กันหมดทีนี้ไอ้709เนี่ยมันคืออะไรสำหรับคนที่เข้ามาใหม่และสำหรับคนที่เคยดูแล้วก็ฟัง เพิ่มเติมได้นะครับเลข709เนี่ยครับก็คือเลข709นั่นเองหรือ ITURBT 709นะครับซึ่งตัวเลข709เนี่ยครับที่เราเข้าใจกันที่เราเห็นกันบ่อยๆจะเป็นตัวบอกว่ามันเป็น รูปแบบของการแสดงสีนะครับของ device ก็คือพูดง่ายๆคือจอเนี่ยจออย่างเงี้ยหรือโทรศัพท์เงี้ยหรืออะไรทั้งหลายแหล่เนี่ยโลกอินเทอร์เน็ตโลกอะไรเนี่ยเขาจะฉายอยู่มาตรฐาน709ครับซึ่งถ้าพูดแล้วเนี่ยเราต้องเอามาเทียบกันอย่างนี้ครับผมต้องยก CIE ขึ้นมาก่อน CIE ก็คือตัวค่าวัดสีที่เขาใช้กันในระดับสากลเนี่ยครับเลข709นะครับความกว้างมันจะประมาณนี้ครับครอบคลุมทั้งหมดเนี่ยคือสิ่งที่ตามนุษย์เห็นสิ่งที่ device สามารถใช้ได้ทุกวันเนี่ยมาตรฐานนะครับมาตรฐานของ device ที่ใช้ได้ทุกวันนี้จะอยู่ที่เลข709ครับซึ่งเลข709เนี่ยถ้าพูดถึงเรื่องของสีพูดถึงเรื่องของ gamut เนี่ยเขาจะอยู่ประมาณนี้เรื่องของ color space อ่ะใช้คำว่า color space แล้วกันเรื่องของ color space เขาจะอยู่ประมาณนี้เลข709นะครับซึ่ง เวลาที่เรา ถ่ายมาไม่ว่าจะเป็น log ไม่ว่าจะเป็น HLG หรือไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตามแต่เนี่ยครับมันเป็นการถ่ายที่ color space ที่กว้างกว่า709ครับซึ่ง พอเราถ่ายมากว้างกว่าแล้วเนี่ยครับไม่ว่าสีมันจะตุ่นหรือสีมันจะซีดๆเหลืองๆไม่ว่าจะเป็นสีแบบ Log หรือสีแบบ HLG นะครับต้องแปลงให้มันเป็น709ครับเพราะว่า device ที่เราเอามาฉายมันคือ709ไงเราก็ต้องแปลงจากไม่ว่าจะเป็น S Cinema Gamut ของ Sony ใช่ไหมหรือว่า HLG Rec 200 Gamut เนี่ยให้มันแปลง color space ตัวนี้ให้กลับมาเป็นเลข709 ก่อนครับเพื่อที่จะพร้อมทำงานต่อไปนั่นเองนะครับแล้วทีนี้บางคนก็จะถามว่าเอ๊ะแล้วไม่แปลงได้ไหมไม่แปลงได้ไหมถามว่าได้ไหมครับถูกใจแต่ไม่ถูกต้องครับเพราะว่าตามหลักแล้วเนี่ยครับเมื่อ color space สีมันกว้างกว่าเลข709เนี่ยครับแล้วเราเห็นว่าสีมันซีดๆตุนๆเนี่ยการที่เรา เพิ่ม sat เข้าไปเนี่ย มันไม่ใช่การแปลงเป็น 709นึกออกปะสีมันกว้างอยู่แล้วคุณยังจะไปเพิ่ม sat มันเพิ่มอีกมันดูแปลกๆนึกออกปะ มันคือการที่ แปลงค่า ทางตัวเลขอะนึกออกปะมันคือการแปลงค่าทางตัวเลขเลยมันเป็นสูตรคณิตศาสตร์ที่โรงงานกับโรงงานผู้ผลิตกล้องกับโรงงานพวกจอเขาคิดกันมาแล้วอะไรเงี้ยเราก็แปลงจากตัว Rec 220หรือว่า S Cinema Gamut เนี่ยหรือ gamut อะไรก็ตามแต่นะครับไม่ว่าจะเป็นไฟล์ Log ไฟล์ RAW ไฟล์ HLG เนี่ยเราก็แปลงกลับมาเป็น709นะครับ นั่นแหละครับก็คือการที่เราทำสิ่งที่เรียกว่า primary นั่นเองครับนั่นคือสิ่งอย่างแรกเลยที่เราต้องทำก็คือการแปลงค่าพวกนั้นนะไปเป็น Rec 709เพื่อที่จะพร้อมสำหรับการไปทำงานต่อไปนั่นเองถูกต้องไหมครับพอเราแปลงเป็น Rec 709เสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย เราก็ถึงเริ่มทำ Creative หรือเริ่มทำ Primary ส่วนอื่นอย่างเช่นการจัดการเรื่องโทนเรื่อง Contrast หรือว่าการทำ white balance อะไรพวกนี้ก็ว่ากันไปนะครับปรับให้ทุกๆช็อตเขา ใกล้เคียงกันนั่นเองนะครับแล้วก็ไปทำ Creative ก็ว่ากันไปเพราะงั้นนะครับถ้าพูดในแง่ของสีแล้ว Rec 709ก็คือหนึ่งในค่าการแสดงผลของ device มาตรฐานที่ใช้กันอยู่บนโลกเนี่ยครับผม ซึ่ง device มาตรฐานไม่ว่าจะเป็นโทรศัพท์จอคอมหรือว่า ทีวีหรือว่าอะไรก็ตามแต่ส่วนมากเราจะอยู่ที่มาตรฐาน 709 นะครับเราจริงๆมันมีมาตรฐานยิบย่อยเยอะมากไม่ว่าจะเป็น BT 1886 เป็น Gamma 2.4 อันนั้นมันจะมีเรื่องแสงเข้ามาด้วยนู่นนี่นั่นแต่ว่าปกติแล้วตามมาตรฐานมันจะอยู่ที่ประมาณ Rec 709 ครับซึ่งนั่นก็เลยเป็นเหตุผลให้เราต้องแปลงตัวอะไรก็ตามเนี่ยที่เราเอามาทำไฟล์นะครับให้กลายเป็นเลข709 ก่อนเพื่อพร้อมที่จะทำงานนั่นเองนะครับผมส่วนคำถามต่อไปก็คือถ้าสมมุติถ่ายเป็นธรรมดาเนี่ยเกรดสีได้ไหมไม่มีปัญหาถ่ายเป็นธรรมดาก็เกรดสีได้เลยถ่ายเป็นธรรมดาก็คือเหมือนว่าเราถ่ายเป็น709มาก่อนแล้วไม่ว่าคุณจะใช้โปรไฟล์สี Natural Post Portrait Landscape Standard หรืออะไรเนี่ยมันก็คือการที่เราถ่ายเป็น709เรียบร้อยแล้วครับแล้วเราก็เอามาทำต่อไม่ว่าจะเป็น white balance หรือ Creative ได้เลยโดยที่เราไม่ต้องแปลงอะไรก็ตามแต่เป็น709เห็นไหมจุดเริ่มต้นมันคือ709นี่แหละเราถ่ายเป็น Log เราก็ต้องแปลงเป็น709เราถ่ายเป็น HLG เราก็ต้องแปลงเป็น709ซึ่งวิธีแปลงมาตรฐานนะครับที่ง่ายที่สุดก็คือการใส่ LUT นั่นเองนั่นก็เลยเป็นวิธีที่ทางเพจ DHR เนี่ยเน้นให้ใช้ LUT แปลงเป็น709ก่อนเพื่อที่จะทำงานต่อนั่นเองนะครับส่วนคนที่ถ่ายไฟล์แบบ โปรไฟล์ธรรมดาเนี่ยก็คือถ่าย709มาอยู่แล้วนะครับผมส่วนโปรไฟล์ต่อไปก็คือโปรไฟล์ Cine ที่คนชอบถามว่า Cinelike D Cinelike V หรือ Cinelike นู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยมันคืออะไร มันดีกว่า Log ไหมมันดีกว่า709ไหมหรือว่าอะไรผมพูดว่ามันเป็นตรงกลางแล้วกันนะมันก็คือ709ครับ based on มันอะคือ709รับแสงได้เท่า709รับสีได้เท่า709แต่ถูกดัด curve ดัดอะไรเพื่อให้เขาเรียกอะไรเป็น artistic เป็นแบบศิลปะเหรอเป็นแบบเขาเรียกอะไรความชอบความชอบที่แบบเหมือนแบบ สมมติอย่างแบรนด์เขาก็ดัดมาเป็น Cinelike D หรือ Cinelike V ให้เราสามารถเลือกได้แล้วก็เอาไปทำต่อได้นั่นเองนะครับ ซึ่งถ้าเป็นพวก Cinelike D Cinelike V เงี้ยไม่ต้องแปลงอะไรทั้งสิ้นก็คือมันมาเป็น709 แล้วก็ทำครีเอทีฟต่อได้เลย แต่ว่าการที่เราถ่าย Cinelike V กับ Cinelike D มันอ่ะก็ต้องเข้าใจว่าพอเราถ่ายไปอย่างนั้นอ่ะมันก็คือเราได้ base ตัวไฟล์เป็นอย่างนั้นอยู่แล้ว ไม่เหมือนที่เราถ่าย 709 ตรงๆมา ซึ่งถ่าย 709 ตรงๆมาเนี่ยมันก็จะไม่มีการพลิกแพลงนึกออกปะมันจะไม่มีการดัด curve สีว่าเป็นไงก็สีว่าเป็นอย่างนั้นแล้วก็ทำได้เลย ถ้าสมมติถ่าย Cinelike อะไรสักอย่างมันอาจจะมีการลด sat หรืออาจจะมีการดัด curve อะไรให้มันแบบไม่ว่าที่เขาจะอ้างว่ารับแสงได้เยอะกว่าหรืออะไรก็ตามแต่ทางนั้นน่ะเราก็ต้องเข้าใจว่า base on ไฟล์เรามาเป็นอย่างนั้นแล้วเราก็ไปทำงานต่อได้เลย แต่สรุปรวมให้ก็คือถ่ายเป็นโปรไฟล์ธรรมดากับ พวก Cine ทั้งหลายแหละเนี่ยไม่ต้องแปลงเป็น 709 นะครับ เพราะมันเป็น 709 อยู่แล้วเราสามารถทำงานได้เลยนะครับผม ส่วนสรุปอีกข้อก็คือถ้าถ่ายมาเป็น Log หรือถ่ายมาเป็น HLG หรืออะไรก็ตามแต่นะครับ ก็ต้องแปลงมาเป็น 709 นะวิธีแปลงก็คือการใช้ LUT นะครับที่โรงงานออกให้อย่างเช่นของ Sony ก็ใช้ Sony LUT ก็แปลงจาก S-Log 3 S 9 หมุด .cine อะไรเงี้ยแปลงมาเป็น 709 แล้วก็ทำงานต่อได้เลยนะครับผมไม่ใช่การดัด curve หรือยก sat แต่อย่างใดนะครับผมเพราะงั้นก็เลยมาเล่าให้ทุกคนฟังนะครับว่า 709 เนี่ยมันเป็นอย่างนี้นี่เองนะจ๊ะ ถ้าใครมีคำถามก็สามารถคอมเมนต์ที่ใต้คลิป แล้วก็ถามเข้ามาในช่อง DHR ได้เลยนะครับผม แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ผมด้วยนะ เดี๋ยวเราเจอกัน EP หน้านะครับผม สวัสดีครับ สวัสดีครับ 709